สองทีมครับกำลังเดินเข้า สู่สนาม บ้านซ่องสเตเดียมครับ ผู้มาเยือนมาในชุดสีเขียวดำครับ เสื้อสีเขียวดำ กางเกงสีดำถุงเท้าสีดำครับ ส่วนเจ้าบ้านครับมาในชุดเก่งครับ แดงทั้งชุดครับ เสี่ยงเคลียร์ลูกนะครับ เริ่ม battle ครับได้เคลียร์บอลก่อนครับ บอลอยู่ที่คาซิม ต่อบอลกับอำนวย ออกทางขวามาเป็นทางด้านศิริภพตามประสิทธิ์ครับปัตภีไว้ แล้วก็จ่ายช่องนี้ไม่ล้ำหน้าครับไปอีกครั้งสำหรับณัฐกิจแก้วผุดพองครับมีความเร็วกระชากพรากใจแล้วก็ถึงเส้นหลังเปิดขึ้นมาจังหวะ2ยังได้อยู่แล้วก็ลูกนี้ซื้อแล้วก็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 ซื้อโก โอ้เธอ นำเลียบ ณัฐกิจแก้วผุดพองครับหมายเลข16ครับ ซัดจังหวะ2เกลือกเอ๋ยเกลือกพลเกลือกเอ๋ยเกลือกพลทางขวามีเติมแล้วปล่อยไปที่ปัทวีปัทวีมองซ้ายมองขวาครับคืนหลังให้กับอัครเดชครับยกซ้ายลูกนี้ครับพุ่งออกมาทางด้านพานุพงศ์ถึงไม่ถึงไม่ถึงครับสุภกิจมงตั้งเอาด้านข้างไปก่อนแล้วก็ผู้เซนเปาหมดเวลาในครึ่งแรกครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านเวียงสาสุราษฎร์ธานีซิตี้ครับนำภูเก็ตอันดามัน FC อยู่ 1-0 ครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งหลังกันต่อครับถอดแนวรับออก เริ่ม battle ครับ บอลอยู่ด้านขวาครับเป็นทางด้านปัทวี ปัทวีจังหวะนี้เข้ากลางมาที่ปัทวีครับแฝดผู้พี่ผู้น้องไม่ทราบครับแต่เป็นแฝดครับจังหวะนี้โดนตัดได้แล้วก็เป็นด้านขวา ได้แฮนด์บอลครับเป็นลูกเสียงดีเหลือเกินครับสำหรับตะพัดน้อยเปิดลูกนี้ได้ไอ้มงแล้วซื้อแล้วก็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 ซื้อโก โอ้เธอ นำเรียบครับ หมายเลข10ครับณัฐวุฒิเอี่ยมจันทร์ครับมาเปิดฉากมันครึ่งแรกแล้วครับ อาชาจับแล้วก็ขึงยังไม่ปล่อยบอลถึงเส้นหลังยกลูกนี้ผ่านมาได้ได้มงเต็มๆแล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อโก เอาละครับได้นำเรียบแล้วครับสำหรับเจ้าบังโจศิริภพตานประสิทธิ์ครับยกขวาจังหวะนี้ว่าไงตกลูกนี้มาที่ทางด้านพงพันธ์ทางด้านซ้ายพงพันธ์จับบอลดวลกับทางด้านปัทวีผ่านมาได้หนึ่งแล้วก็เปิดลูกนี้เข้าทางซื้อพงใจไฟซื้อแล้วก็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 ซื้อโก โอ้เธอ นำเรียเกมนัดต่อไปของทางด้านเวียงสาสุราษฎร์ธานีครับจะเป็นวันที่ 20 นะครับ 20 ธันวาคมครับวันพุธครับเป็นโปรแกรมของฟุตบอลช้างเอฟเอคัพนะครับจะรับการมาเยือนของทางด้านอุดรยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครับ